สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอ้าววันนี้เราก็มาดูช้างสุดหล่อของเราอีกเชือกหนึ่งนะครับ นี่ฮะสูงใหญ่นะครับ หล่อเหลามากนะครับ นี่ ต้องบอกเลยว่าเชือกนี้นะ ประวัติเขาเป็นช้างที่เราซื้อมานะครับ ไม่ได้เกิดที่นี่นะเนาะคุณยอนเนาะนี่ควานคุณยอนก็ดูแลชื่ออะไรพลายนาโบใช่ไหม
พลายนาโบ
พลายนาโบนะครับ นี่จะเป็นช้างที่เราซื้อในราคาที่แพงที่สุดนะครับ เชือกนี้ เพราะอะไรถึงแพงนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเหตุผลกันด้วยนะครับผมนี่
จะเอาไปต้มผัด
อ่านี่นะฮะนี่ควานเขาเขารู้นะ เนี่ยเมื่อก่อนนะครับ ช้างพลายนาโบเนี่ย เราซื้อมาในฐานะเพื่อปางเราจะได้มีพ่อพันธุ์นะครับผม แต่ที่ไหนได้นะครับ ชอบตัวเมียไหม
ไม่ไม่เคยชอบ
<laughs> ไม่ชอบตัวเมียเลยนะครับ อ่า ไก่ก็ไม่อ่าไม่ขันเลยนะครับ เชือกนี้ <laughs> ต้องบอกเลยว่าอวัยวะเพศของเขาเวลาลอกออกมาแล้วนะ คือไม่เหมือนช้างทั่วไปนะเขาจะงอไปข้างหลังเนาะ
ใช่
นี่ต้องงอไปข้างหลังนะ นี่เขาไม่ฉี่นะครับ นี่ ถ้าฉี่เราจะเห็นเลย นี่เราซื้อมาแพงมากนะ เชือกนี้ถือว่าเป็นการขัดขาดทุนมากๆเลยนะครับ นี่ เมื่อก่อนเราพ่อพันธุ์เราเสียไปนะครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาได้หกเจ็ดปีเนาะประมาณหกเจ็ดแปดปีนั่นแหละนะครับ ผมซื้อมาจากจังหวัดตากนู่นครับ แม่สอดนะครับ ผมจังหวัดตากนะครับ ผมซื้อมาไกลอยู่นะครับ ผมนี่อันนี้เมื่อก่อนนี้ผอมกว่านี้เยอะเลยนะครับ นี่ก็มาอยู่ที่ปางเราก็ถือว่าอ้วนขึ้นมาเยอะนะถามว่าหล่อไหมหล่อนะครับ หล่อหล่ออยู่นะครับเนี่ยคุณยอนดูแลนานยังเนี่ย
ประมาณก็จะปี
ปีแล้วเนาะอ่ะเมื่อกี้เพื่อนเขามาหานะครับ โอเคอ๋อนี่นะครับนาโบนะครับผมนี่คุณยอนดูแลได้กี่ปีนะ จะปีกว่าแล้วเนาะโอ้นี่ปีกว่าแล้วนะครับผม อันนี้ซื้อมาเพื่อมาเป็นพ่อพันธุ์นะ ที่นี่เราซื้อพ่อพันธุ์มาสองเชือกนะครับผม เชือกแรกนี่เป็นสีดอนะครับผมอ่าอยู่กับปางอื่นนี่มีลูกเยอะนะ พอมาอยู่ปางเรานี่ไม่มีผลงานเลยนะครับ ทั้งๆที่ตัวเมียเราก็เยอะนะครับ ก็อ้วนอยู่นะครับ แต่ไม่ขึ้นตัวเมียแล้วประมาณนี้นะ น่าจะหมดฤทธิ์นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็มาซื้อนาโบตัวที่สองนะครับผม นี่ครับ เชือกเชือกแรกที่เราซื้อไปนี่คือตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะฮะ ตกดอยฮะ ตกดอยเสียชีวิตนะครับผม อันนี้จะเป็นพลายนาโบก็ซื้อต่อจากอีกเชือกหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ก็ประวัติเขาก็น่าจะเคยมีลูกนะ ควานเขาบอกนะนี่การย้อมแมวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ อายุก็ประมาณสักสี่สิบแล้วเนาะ สี่สิบอ่ะ อ่า สี่สิบปีนะ ตัวใหญ่นะ หูใหญ่ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมสวยอยู่ แต่เขาไม่มีความสัมพันธ์กับช้างตัวเมียเลยนะครับ ไม่ชอบตัวเมียด้วยซ้ำเลยนะครับ ไม่มีอารมณ์เลยนะครับ โอ้ย <laughs> นักท่องเที่ยวมานะครับผมนี่ โอ้แต่นิสัยถือว่าดีมากนะครับ นิสัยไม่ไม่ก้าวร้าวนะ นิสัยดีนะครับ เป็นช้างนิสัยดีนะครับ แต่ตอนมาใหม่ๆนี่ผอมมากเลยนะ มาอยู่นี่ถือว่าอ้วนขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่ เป็นช้างพลายที่นิสัยดีนะครับ ก็มาอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับนี่ฮะ นี่ยอนมาอยู่มาอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดเลยเนาะ นี่ฮะ ช้างพลายเชือกอื่นนี่อาจจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ นี่เพราะพลายนาโบเราเชือกเดียวนะที่มาอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะอะไรช้างเชือกอื่นไม่ไม่ได้มาอยู่นะครับ เพราะว่า เรามาอยู่จุดนี้นะคือ ต้องไม่มีโซ่นะ เราจะปล่อยโซ่นะครับ แล้วให้อยู่กินอยู่ในคอกแบบนี้นะครับ นี่ ช้างเชือกอื่นนี่ ช้างพลายเชือกอื่นเวลากิน กล้วยกินอ้อย เต็มท้องอะไรประมาณนี้เขาบางทีก็จะคึกคะนองหน่อยนะครับ ไม่ฟังควานก็มีนะครับ ก็จะอยู่ที่ความ อันตรายจุดนี้แหละนะครับ ผมกินเยอะๆข้าวก็ดื้อนะครับ ช้าง ตัวผู้นะ บางทีก็ตกมันเราไม่รู้ตัวนะ อันนี้ตกมันยังคุณยอน
มันจะตกนิดหน่อย
จะตกนิดหน่อยนะตกตกหายหาย
เออ ใช่
อ่าตกหายหายนะนี่พี่ควานเขานะครับ ดูแลได้ปีกว่า
แค่แค่ช่วงแค่สุด
อ๋อ ตกมานี่เข้าได้อยู่เนาะ
ได้
ได้นะครับ โอ้โหนิสัยดีนะ นี่นะถือว่าซื้อช้างมาที่ราคาแพงนะครับ แล้วก็ไม่ตามเป้านะครับ เมื่อก่อนงาสั้นกว่านี้เนาะอันนี้งายาวขึ้นมานิดนึงนะครับ เมื่อก่อนซื้อตอนซื้อใหม่ๆนี่ ผอมมากนะครับผมนี่อันนี้อ้วนขึ้นมาเยอะเลยว่าไงครับ โอ้โหนะดูหุ่นห้างเขาหน่อยนะนี่ คือเป็นช้างโบราณหน่อยนะใช่ไหมเดี๋ยวถามอีกอย่างเป็นช้างโบราณ คือหวัดดีเป็นไหม เป็นอยู่เหรอ อ๋อลองลองมาทางดิโอ้ไม่เคยเห็นว่ะ ลองมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลง ลง เดี๋ยวลงอ่ะเออ
อ่ะแค่นี้ <laughs> โอ้โห นี่ฮะถือว่าความสามารถสูงอยู่นะครับหวัดดีเป็น เป็นอย่างเดียวขึ้นขาหลังได้ไหมขาหน้าขาหลัง
ไม่ได้
ไม่ได้สักอย่างโอ้
ไปดึงเลย
อ๋อนี่หุ่นห้างก็ดีอยู่ นี่มาดูหน่อยด้านหลังหน่อยนะฮะ หุ่นห้างเขานะฮะ โอเคนักท่องเที่ยวนะ นี่หุ่นห้างเขาก็ดีอยู่นะครับ นี่ก็เป็นช้างที่กระเพาะใหญ่นะ ตัวใหญ่ แต่ถือว่าอ้วนอยู่นะครับ อ้วนอยู่นะครับ นี่ก็ ถือว่าเป็นช้างอ้วนอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวครับ วันนี้ก็เยอะพอสมควรนะ วันนี้ โอเคนะ นาโบเราจะได้กินไหมครับเนี่ย ดูหน่อย อ้าว ไม่มีฮะ ไม่ได้รางวัลนะ บางทีนี่นะ ก็บางเที่ยวมีก็บางทีก็ไม่ ไม่ได้กินเยอะเท่าไหร่นะ นี่นะครับ พลายนาโบนะครับผม ไม่เคยมีลูกเนาะ ไม่เคยนะ อ่า เคยเอาไป ให้ไปอยู่กับตัวเมียนะ ตลกดีนะครับ โดนตัวเมียทำให้ <laughs> โอ้โห นั่นเมื่อก่อนมันผอมกว่านี้ไงครับผม ตอนนี้อ้วนนะ แต่ก็ ไม่ค่อยชอบตัวเมีย บางทีก็ทำตัวเมียให้นะ บางทีตัวเมีย แย่งหญ้าอะไรก็ทำให้หมด ไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์แล้วนะครับ ก็น่าจะหมดสิทธิ์นะครับผม อายุก็ เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะ แต่ว่าเพศเขาไม่แข็งแล้วนะครับ บางทีแข็งก็ สั้นนะฮะ คืองอไปด้านหลัง งอไม่งอไปด้านหน้า คือเราต้องดูตอนที่เขาฉี่นะ ถึงจะรู้นะครับ อ่าฮะ พ่อพันธุ์เราแต่ละเชือกนะฮะ ดูฮะ เป็นช้างที่ซื้อแพงที่สุดนะ สองล้านกว่านะครับ เชือกนี้ เกือบเกือบจะสามล้านนะครับผม ซื้อแบบไม่คุ้มนะฮะ นี่ฮะ เราซื้อมาโดนย้อมแมวนะครับผม แต่ก็ ถือว่ารออยู่นะครับ ไหนๆก็มาอยู่ที่ปางเราแล้วนะครับ นี่ นิสัยดีซะด้วยนะครับ ดู นี่นะครับ เป็นช้างโบราณหน่อยนะครับ เวลาขึ้นคอนี่ก็ต้องดำหัวลงนะ ควานต้องหาที่สูงนะครับ แล้วก็โดดขึ้นคอ คือขึ้นขาหน้าขาหลังไม่เป็นนะฮะ เชือกนี้ นี่นิสัยดีด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเล่าประวัติของนาโบกันนะครับ ก็เป็นช้างที่ ที่อื่นนะครับ ไม่ได้เกิดที่นี่นะครับ อยู่นี่มาได้ก็ เจ็ดแปดปีแล้วนะครับผม ก็เปลี่ยนควานมาแล้วอยู่สองคน สามคนแล้วเนาะ คนที่สอง อ๋อ สองคนนะ คนก่อนก็ออกไปแล้วนะครับผม นี่ฮะ มันเที่ยวไปแล้วนะครับ โอ้ ไม่ได้กินเลยนะ นาโบของเรานะ นี่นะครับ ก็ หู หูใหญ่ดีนะครับ หูเขาใหญ่ดี นี่ นิสัยดีนะฮะ อืม ยอนเคยไปเอาตัวเมียมาให้เขาไหม
หายละเมื่อก่อนยูยี่
อ๋อยูยี่เอายูยี่มาอยู่ด้วย
เอาเอายูยี่ไอ้ที่นักเลงครับ
อ๋อเออเออ
ทีนี้มันตังยูยี่แต่นั้น
ขึ้นไหม <laughs> ทำตัวเมียให้เลย
<laughs> เออใช่
อ๋อ <laughs> ไม่ได้เกิดแล้วนะครับอย่างนี้
เออ
<laughs> นี่ฮะช้างพลายนะบางทีเขาให้ตัวเมียมาอยู่ด้วยนะ ไปทำเขาเฉยอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่างงี้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ไหวนะ <laughs> คือหมดสิทธิ์เนาะตอนนี้หมดสิทธิ์ละ คือเคยรีดน้ำเชื้อไหมเชือกนี้เขาก็ไม่เคยรีดนะครับ เขาไม่ยอม ไม่ยอมให้จับตูดด้วยซ้ำนะครับผมก็เลย น่าจะอดนะฮะ อดได้เป็นพ่อพันธุ์แน่นะครับผม ไม่ได้เป็นนะ คงคงก็ดีฮะได้ดูแลกันเนาะ ได้อยู่ที่นี่ไปนานๆนะครับพลายนาโบนะครับผมนี่ ถือว่าเป็นช้างที่ซื้อมาแพงที่สุด ที่เคยมีมานะครับ ไม่ตามเป้าด้วยนะครับเชือกนี้ <laughs> โอเคนะฮะนี่ก็นาโบนะครับ กับควานคุณยอนนะครับ ผู้ดูแล คุณยอนเราก็ดูแลเชือกเดียวนะครับ ไม่ไม่ดูแลสองเชือกนะครับ นาโบ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่นะครับผมได้กินกล้วยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นช้างโบราณหน่อยนะครับผม ก็หล่ออยู่นะครับ ดูไปรวมๆก็หล่อมากนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันว่านาโบเราประวัติเขามีความเป็นมายังไงนะครับผม
เน้นหน้าโบ
ซื้อมาเหตุผลอะไรเพราะอะไรนะครับผม ก็เป็นช้างที่ซื้อมานะครับ เชือกนี้ เพิ่งซื้อมานะครับ ไม่ถึงสิบปีนะครับผม
อาโอพูดดี
โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ครับ กด
เนี่ย
แชร์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับนาโบครับ
โอ้
หล่อไหมใกล้ๆหน่อย นี่ นิสัยดีนะครับผม อ้วนอยู่นะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ คุณยอดนะฮะ ได้ดูแลก็รู้ฮะ รู้ใจกัน รู้ใจกันแล้วคุณยอดเนาะ ปีกว่าแล้วก็ต้องรู้ใจกันนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับ